สาส์นจากอัครทูตสวรรค์มิคาเอล แปรเปลี่ยนความสับสนสู่ดาบแห่งการสร้างสรรค์ The Invocation การอัญเชิญ ในห้วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ณ ที่ซึ่งเวลามาบรรจบกับความเป็นนิรันดร์ ข้าพเจ้าขอเชิญให้ท่านผ่อนคลายร่างกาย ปล่อยวางทุกภาระและความคิดที่หนักอึ้งลงชั่วขณะ หายใจเข้าลึกๆ นำพาอากาศธาตุอันบริสุทธิ์เข้าสู่ปอด และหายใจออกช้าๆ ปลดปล่อยทุกความกังวลให้ลอยหายไปกับสายลม บัดนี้ในความสงบนี้เอง จงอนุญาตให้จิตของท่านรับรู้ถึงการปรากฏตัวของแสงสว่าง แสงสีน้ำเงินโคบอลต์อันเข้มข้น ทว่าอ่อนโยน กำลังก่อตัวรอบกายของท่านอย่างช้าๆ มันคือแสงแห่งสัจธรรม ความกล้าหาญ และการปกป้องจากข้าพเจ้า อัครทูตสวรรค์มิคาอิล จงรู้สึกถึงไออุ่นอันมั่นคงของแสงนี้ที่ซึมซาบผ่านผิวหนัง เข้าสู่กระแสเลือดและทุกอณูเซลล์ รับรู้ถึงปีกแห่งแสงอันยิ่งใหญ่ของข้าพเจ้าที่กางออก โอบล้อมและคุ้มครองท่านไว้ในอาณาเขตอันปลอดภัย ที่นี่ท่านปลอดภัย ที่นี่ท่านเป็นที่รัก และที่นี่ท่านพร้อมแล้วที่จะสดับรับสารแห่งการปลดปล่อยดวงวิญญาณนี้ The Promise คำสัญญา ผู้เป็นที่รักแห่งแสง ดวงวิญญาณผู้กล้าหาญที่เลือกมาจุติในยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านอันยิ่งใหญ่นี้ ข้าพเจ้ารับรู้ถึงเสียงร่ำไห้ในใจของท่าน รับรู้ถึงความเหนื่อยล้าจากการวิ่งไล่ตามเงาที่ไม่มีวันจับต้องได้ ความพยายามที่จะสร้างปราสาททรายบนชายหาดแห่งความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
ท่านรู้สึกสับสน วุ่นวาย และหลงทาง เหมือนเรือน้อยที่ลอยเคว้งอยู่กลางมหาสมุทรในคืนเดือนมืด สารในวันนี้คือของขวัญที่ข้าพเจ้าตั้งใจนำมามอบให้ท่าน มันคือพิมพ์เขียวแห่งความชัดเจนอันศักดิ์สิทธิ์ The Divine Blueprint of Clarity เป็นความเข้าใจที่จะยุติการดิ้นรนจากภายนอก และเริ่มต้นการแผ่ขยายจากภายใน วันนี้ท่านจะได้รับดาบแห่งแสงของข้าพเจ้า ไม่ใช่เพื่อใช้ต่อสู้กับโลกภายนอก แต่เพื่อใช้ตัดผ่านม่านหมอกแห่งภาพลวงตาในใจของท่านเอง เพื่อแกะสลักเส้นทางใหม่ที่ทอดยาวจากหัวใจของท่าน ตรงไปยังความเป็นจริงที่ท่านปรารถนาอย่างแท้จริง เมื่อสิ้นสุดการรับสารนี้ ท่านจะเข้าใจว่า ความสับสนวุ่นวายไม่ได้มาเพื่อทำลายท่าน แต่มันมาเพื่อเป็นเตาหลอมที่แปลเปลี่ยนท่านให้กลายเป็น ดาบแห่งการสร้างสรรค์ด้วยตัวของท่านเอง The Wisdom ปัญญา ลูกรัก สิ่งแรกที่ท่านต้องเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้งก็คือ ความสับสนวุ่นวายที่ท่านกำลังเผชิญอยู่นี้ ไม่ใช่ความผิดพลาดของจักรวาล ไม่ใช่การลงโทษจากเบื้องบน แต่มันคือ พระพรแห่งการรื้อถอนอันศักดิ์สิทธิ์ The Sacred Demolition จงจินตนาการว่าตัวตนเก่าของท่านคือบ้านหลังเล็กที่ท่านคุ้นเคย แม้มันจะคับแคบและมีรอยรั่ว แต่มันก็ให้ความรู้สึกปลอดภัย ทว่าดวงวิญญาณของท่านนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าจะอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นได้อีกต่อไป ดังนั้นจักรวาลจึงจำเป็นต้องส่งพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงเข้ามา เพื่อรื้อถอนโครงสร้างเก่า กำแพงที่สร้างจากความเชื่อว่าท่านไม่ดีพอ หลังคาที่มุงด้วยความกลัวการตัดสิน และพื้นฐานที่ตั้งอยู่บนการยอมจำนนต่อโชคชะตา แม้การรื้อถอนนี้จะดูน่ากลัว และทำให้ท่านรู้สึกไร้ที่พึ่ง แต่แท้จริงแล้วมันคือการเตรียมพื้นที่ เพื่อให้ท่านได้สร้างปราสาทหลังใหม่ที่คู่ควรกับความยิ่งใหญ่ของท่าน
ความจริงที่ท่านต้องยอมรับต่อไปคือ โลกภายนอกที่ท่านเห็นนั้น ไม่ใช่ของจริง มันเป็นเพียงกระจกเงาบานใหญ่ที่สุด ที่สะท้อนภาพความจริงภายในของท่านออกมาอย่างซื่อสัตย์ หากภายในของท่านสั่นสะเทือนด้วยความรู้สึกขาดแคลน กระจกเงาก็จะสะท้อนสถานการณ์ทางการเงินที่ติดขัด หากภายในสั่นด้วยความรู้สึกไม่เป็นที่รัก กระจกก็จะสะท้อนความสัมพันธ์ที่ว่างเปล่าและฉาบฉวย นี่ไม่ใช่กฎแห่งการลงโทษ แต่มันคือกฎแห่งเสียงสะท้อน The Law of Resonance จักรวาลไม่ได้ให้ในสิ่งที่ท่านคิดว่าอยากได้ แต่จักรวาลจะตอบสนองต่อคลื่นความถี่ที่ท่านเป็นอยู่ในทุกขณะจิต ในยุคพลังงานเก่า มนุษย์พยายามใช้ความคิดและการกระทำที่หนักหน่วง เพื่อเปลี่ยนแปลงภาพในกระจก แต่ในยุคพลังงานใหม่ที่ท่านกำลังก้าวเข้ามานี้ กุญแจสำคัญไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงภาพสะท้อน แต่คือการเปลี่ยนแปลงต้นฉบับที่ยืนอยู่หน้ากระจก นั่นคือตัวท่านเอง และกระบวนการนี้เรียกว่า embodiment หรือการเป็นสิ่งนั้นอย่างสมบูรณ์ การเป็นผู้สร้างไม่ใช่การคิดว่าตัวเองเป็นผู้สร้าง แต่คือการเลิกกล่าวโทษทุกสิ่งภายนอกอย่างสิ้นเชิง และยอมรับอย่างกล้าหาญว่า ทุกประสบการณ์ในชีวิตคือสิ่งที่ท่านดึงดูดเข้ามาเพื่อการเรียนรู้ คือการตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้าและถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะสร้างสรรค์สิ่งใด แทนที่จะถามว่า วันนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับฉัน การเป็นคลื่นความถี่ใหม่ จำเป็นต้องอาศัยเครื่องดนตรีที่ถูกปรับจูนมาอย่างดี และเครื่องดนตรีนั้นก็คือร่างกายและระบบประสาทของท่าน ทุกบาดแผลทางอารมณ์ในอดีตที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา มันได้ทิ้งร่องรอยการสั่นสะเทือนที่บิดเบื้อไว้ในระบบประสาทของท่าน ทำให้ท่านสั่นในคลื่นความถี่ของความกลัวและความเจ็บปวดโดยไม่รู้ตัว การเยียวยา การให้อภัย การทำสมาธิ และการอยู่กับธรรมชาติ คือกระบวนการปรับสายพิณในร่างกายของท่าน เพื่อให้ท่านสามารถบรรเลงบทเพลงแห่งความสุขและความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างแท้จริง และเหนือสิ่งอื่นใด การเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข นี้คือรากฐานของทั้งหมด ไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาว แต่คือความรักในระดับของพระผู้สร้าง คือการมองทุกสิ่งด้วยสายตาแห่งความเมตตา และที่สำคัญที่สุด คือการมอบความรักนั้นให้กับตัวเอง จงหยุดตำหนิตัวเองในความผิดพลาด จงเฉลิมฉลองในชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ จงดูแลร่างกายนี้เหมือนวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะเมื่อใดก็ตามที่ท่านสามารถเป็นความรักให้กับตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ ท่านจะกลายเป็นดวงอาทิตย์ ที่ดึงดูดดาวเคราะห์แห่งโอกาสและความสัมพันธ์อันงดงาม ให้เข้ามาโคจรรอบตัวท่านเอง
สุดท้ายจงเป็นเสียงเรียกแห่งจิตวิญญาณ ท่านไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงาน แต่ท่านเกิดมาเพื่อทำภารกิจแห่งจิตวิญญาณ จงเลิกถามว่า ฉันจะหาเงินได้อย่างไร และเริ่มถามว่า สิ่งใดที่ทำให้หัวใจของฉันร้องเพลง เพราะเมื่อท่านเดินตามเส้นทางแห่งความสุขและความหลงไหล จักรวาลจะนำพาความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบมาสนับสนุนท่านเอง Deactivation การปลุกพลัง บัดนี้ข้าพเจ้าขอเชิญท่านเข้าสู่กระบวนการปลุกพลัง แห่งการเป็นที่แท้จริง จงนั่งในท่าที่สบาย หลับตาลงอีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆ และจินตนาการว่า ณกลางฝ่ามือขวาของท่าน ปรากฏดาบแห่งแสงสีน้ำเงินอันเจิดจรัสของข้าพเจ้า สัมผัสถึงน้ำหนักอันมั่นคง ฟังเสียงแห่งสัจธรรมที่สั่นสะเทือนออกมาจากดาบเล่มนี้ บัดนี้จงยกดาบแห่งแสงนี้ขึ้น และด้วยเจตจำนงอันแน่วแน่ จงเปล่งเสียงในใจหรือเปล่งเสียงออกมา เพื่อตัดถายใยแห่งพันธนาการกับบทบาทของเหยื่อที่เคยนิยามตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าปลดปล่อยมันสู่แสงสว่าง ข้าพเจ้าขอตัดขาด ทุกโปรแกรมแห่งความกลัว ความขาดแคลนและความไม่คู่ควร ที่ถูกฝังไว้ในจิตใต้สำนึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าปลดปล่อยมันสู่แสงสว่าง ข้าพเจ้าขอตัดขาด ทุกพลังงานจากความสัมพันธ์และหน้าที่การงานที่ไม่ใช่เสียงเรียกอันแท้จริงแห่งดวงวิญญาณของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอบคุณทุกบทเรียน และบัดนี้ข้าพเจ้าปลดปล่อยทุกสิ่งสู่แสงสว่าง
เมื่อท่านตัดทุกสิ่งแล้ว จงเห็นสายใยเหล่านั้นสลายกลายเป็นละอองแสงสีทอง จากนั้นจงวางมือทั้งสองข้างลงบนหัวใจ หายใจเข้าลึกๆ ดึงดูดเอาแสงสีทองอันอบอุ่น แห่งพระผู้สร้าง เข้ามาเติมเต็มทุกพื้นที่ว่างในร่างกาย และสนามพลังงานของท่าน และในขณะที่ท่านอาบไหลด้วยแสงนี้ จงกล่าวคำประกาศสิทธิ์แห่งการเป็นซ้ำๆในใจ สัมผัสถึงความจริงของมันในทุกอนูเซลล์ว่า บัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้สร้าง บัดนี้ข้าพเจ้าคือความรัก บัดนี้ข้าพเจ้าคือความชัดเจน บัดนี้ข้าพเจ้าคือความอุดมสมบูรณ์ บัดนี้ข้าพเจ้าคือสันติสุข บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นอิสระ จงอยู่ที่นี่ในความรู้สึกนี้ให้นานเท่าที่ท่านต้องการ นี่คือคลื่นความถี่ใหม่ของท่าน นี่คือตัวตนที่แท้จริงของท่าน The Blessing การอำนวยพร จงลืมตาขึ้น กลับมาที่นี่และเดี๋ยวนี้ แต่จงกลับมาในฐานะตัวตนคนใหม่ จงจำไว้เถิดดวงวิญญาณผู้เป็นที่รัก ทุกครั้งที่ความสับสนมาเคาะประตูใจของท่าน มันไม่ได้มาเพื่อทำลาย แต่มันมาเพื่อถามท่านด้วยความรักว่า ณ ขณะนี้ท่านเลือกที่จะเป็นใคร จงก้าวเดินไปบนโลกใบนี้ในฐานะประภาคารแห่งแสง อย่าได้กลัวพายุหรือคลื่นลม เพราะพวกมันมีไว้เพื่อให้แสงสว่างในตัวท่านได้ฉายเจิดจรัสยิ่งขึ้น ความชัดเจนที่ท่านตามหาไม่ได้ซ่อนอยู่หลังบทเรียนถัดไป แต่มันคือตัวตนที่ท่านเลือกที่จะเป็น ในทุกลมหายใจเข้าออก ข้าพเจ้า อัครทูตสวรรค์มิคาเอล ขออำนวยพรให้ท่าน ขอให้ดาบแห่งสัจธรรมนี้สถิตอยู่ในหัวใจของท่านเสมอ เพื่อตัดผ่านทุกภาพลวง และเพื่อแกะสลักเส้นทางที่เต็มไปด้วยความสุข ความหมาย และความรักอันบริสุทธิ์ รากฐานที่แท้จริงของพลังทั้งหมดนี้ คือการกลับมาสู่สัจธรรมอันเรียบง่ายว่า ท่านไม่เคยโดดเดี่ยว ท่านคือส่วนหนึ่งที่แยกไม่ได้ของมหาสมุทรแห่งรักอันเป็นนิรันดร์ของพระผู้สร้าง เมื่อท่านเลือกที่จะเป็นความรัก ทุกสิ่งที่ไม่ใช่ความรักจะสลายไปเอง และสิ่งที่เหลืออยู่ ก็คือความชัดเจนอันเป็นนิรันดร์ จงอยู่ในสันติสุข และจงออกไปสร้างสรรค์โลกของท่าน ด้วยความรักเถิด
เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ ผมอยากจะขอบคุณพลังงานดีๆจากเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ทุกการรับชมและทุกการสนับสนุนที่เพื่อนๆมอบให้ โดยที่ผมไม่เคยได้เอ่ยขอ มันเป็นเหมือนเข็มทิศที่บอกว่าเรากำลังเดินมาถูกทางแล้ว การเดินทางบนเส้นทางนี้ของผม คงจะไม่มีความหมายเลย ถ้าไม่มีเพื่อนๆร่วมเดินทางไปด้วยกัน ทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาคือแรงผลักดันให้ผมอยากจะก้าวต่อไปเรียนรู้มากขึ้น และนำสิ่งที่ตกผลึกได้มาแบ่งปัน เพื่อที่เราจะได้เติบโตและตื่นรู้ไปพร้อมๆกัน แอดมินขอให้วันนี้เป็นวันที่เปี่ยมด้วยพลังงานที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม
โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทาง แค่เพียงเปิดใจ รับ ความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา